เอา
เป้ายืนได้ด้วยยืนอยู่ข้างๆด้วย
เออเป้ามายืนอยู่ข้างๆเลยวันนี้นะอ้าวถามซะเลยดีกว่าเรื่องของไลฟ์สไตล์อยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าวันธรรมดาวันสบายๆของพวกเราทั้งสองคนเนี่ยปกติแล้ว แต่งตัวประมาณไหนชอบแต่งชุดยังไง
แต่งตัวยังไงง่ายๆฮะสบายๆก็เสื้อยืดปกติกางเกงวอร์มทั่วไป
อืม อืม
แต่หนูแต่งซูเปอร์ซันนะ
เออเอา support เหรอ
แต่งมากกว่าเฮียอีก
เออเพราะอะไรทำไมน้องนิวถึงแบบว่าใส่เสื้อซูเปอร์ซันบ่อย
เสื้อผ้ามันดีแล้วมันใส่สบาย
ไม่พอรีบ
พอรีบ
รีบรีบออกจากบ้านค่ะแบบตื่นสายเงี้ยเห็นอะไรปุ๊บก็หยิบมาใส่เลย
เออ
ใช
อ๋อเสื้อซูเปอร์ซันก็จะเป็นเสื้อที่อยู่หน้าตู้ก่อนเลย
่
ถูกต้องฮะ
เพราะว่าหนูจะได้เห็นก่อนไงหนูก็หยิบมาใส่ก่อนถูกไหม
ไม่ใช่เพราะว่ารีบ
รีบอย่างเดียวเลย
รีบอย่างเดียวเลย
แหมขนาดรีบยังเอามาด้วยคิดดูดิ ขนาดรีบอ่ะคิดดูนะอ่ะแล้วถามกลับกันนุนิวชอบพี่ซีแต่งตัวแบบไหน ในวันสบาย
วันสบายสบายเหรอ
ทำไมมองอย่างนั้น
ไม่ใช่ ก็ชอบแบบแต่งปกติแหละอย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้แหละครับ
ๆอืม
แบบ ออกงานนะเห็นบ่อยแล้ว ก็เลยชอบแบบสบายสบายบ้าง
อ่า
แบบชุดนอนอะไรเงี้ย
ใส่ชุดนอน
ไม่ feel แบบว่าใส่ชุด
ผ้าคลุมอะไรอย่างนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ผ้าคลุมอาบน้
มีคนถามอันนี้นี่อันนี้ไม่ใช่คนทุกคนถามนะผมว่าผมก็สงสัยนะ ชอบไปแต่งชุดนอนแล้วคุณไปเห็นที่ไหน
ไม่ได้บอกว่าเราชอบเอ้ย
เอ้ยอย่าอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
แค่แบบว่าชอบสไตล์ชุดนอนเฉยๆนึกไงเราสามารถนึกภาพได้นะ
ำอ่า
อ๋อนึกจินตนาการเห็น
นึกว่าถ้าเฮียใส่ชุดนอนก็จะแบบว่าแขนยาวขายาวเงี้ย มันก็จะน่ารักด
อ๋
อ่
ี
อ
า
ทุกคนทุกคนฟังขึ้นไหม <laughs> เฮ้ยแต่ทุกคนต้องเห็นด้วยกับน้องนะ
งั้นงั้นเดี๋ยววันหลังใส่ชุดนอนออกงานได้ไหม
อะไรนะอะไรนะ
ใส่ชุดนอนออกงานแล้วทุกคนก็ใส่ชุดนอนออกมาหาพวกเรา
เราอะได้แต่ลูกค้าไม่ได้
ได้ไหม
<laughs> ลูกค้าไม่น่าจะให้
อ่ะงั้นไหนไหนก็ไหนๆละถามหน่อยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าถ่ายข้ามฟ้าอยู่เนาะก็ต้องมีการเดินทางไปต่างจังหวัดไปในที่หลายๆที่มากๆซึ่งคุณต้องเจอแดดแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะถ่าย outdoor ถูกไหมแล้วคุณทำยังไงให้ผิวยังดูแบบสดใสยังดูน่ารักยังดูหล่อแบบนี้ครับทั้งคุณซีน้องนิวเออ